สวัสดีจ้า วันนี้เก็บฝรั่งมาจากบ้านสวนจ้า อันนี้บ้านสวนลูกชายนะคะ บ้านไร่ทับทิมจ้ะ ลูกสวยจังเลยค่ะ เพื่อนๆ ต้องการไหมคะ สั่งได้เลยจ้า อันนี้ปลอดสารนะคะ หวานกรอบนะคะ อร่อยจ้า ถ้าต้องการสั่งได้จ้า อันนี้เก็บมาใหม่ๆ ไว้กินเองจ้ะ มีเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าต้องการก็โทรสั่งได้เลยจ้า สั่งแม่ออนก็ได้นะคะ ลูกสวยมากเลย ดูสิคะ นี่ มีแต่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกพอดีก็มีนะคะ นี่ลูกชายเขาเก็บมาเมื่อกี้จ้ะ เมื่อกี้เขาก็เก็บไปขายที่โรงพยาบาลสังขะนะคะ พยาบาลเขาสั่งก็เลยเก็บไปให้เขาด้วย อันนี้เขาแบ่งมาให้แม่กินที่บ้านจ้ะ ปลอดสารนะคะ โรงพยาบาลสังขะเขาสั่งประจำจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน